นี่ถาดซิลิโคนนะคะ แล้วก็ตักน้ำแป้งใส่ ใส่จากประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่เศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวงค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะเส้นหนาเส้นบาง เดี๋ยวเราก็จะไปเขี่ยเขี่ยอีกทีในนี้ เราเข้า microwave แล้วก็เขี่ยเขี่ย ให้มันเสมอเสมอกัน แล้วก็ปิด กดไปค่ะ หนึ่งนาทีกว่า เรียบร้อย ควันฉุยๆ สเปรย์น้ำมันเล็กน้อย แล้วก็แปรงทา เพราะว่าอย่าไปวางจะได้ไม่ติดกันนะคะ ถ้าถ้ามันยังไม่สุกเนี่ยมันจะเป็นขาวขุ่นๆ เราก็เข้าต่ออีกสักสิบห้าวิอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ร้อนมากนะคะ แล้วเราก็จะมายกออก มันต้องระวังนะ เพราะมันร้อนจริงๆนะ จับไปปลายได้ ยก ยกเลย ต้องเอา ไม้พายมาดึงเอาค่ะ มีมือดึงไม่ไหวค่ะ ควันออกนี่ เส้นใย microwave อืมก็มาวางค่ะ วางซ้อนๆกัน มันก็จะไม่ติดเพราะว่าด้านด้านบนเรามี น้ำมันทาไปแล้ว เนี่ยค่ะทำเองตลอดไม่ยากเลยค่ะ แป้งที่ทำอยู่นะคะ อันนี้เส้นใหญ่ที่ทำแล้ว ทำไปแล้วได้สิบสอง สิบสอง สิบสามแผ่น